สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ ใน HongDiary นะคะ วันนี้นะคะหงจะมาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังสำหรับปีใหม่นะคะ ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก เนอะ ปีนี้หงอายุเข้า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ เข้า ห้าสิบ แล้วนะคะ พอเข้า ห้าสิบ เนี่ยอยู่ที่อิตาลีนะคะ เขาก็มีจดหมายส่งมาให้เลยเป็นจดหมายรักนะคะสองฉบับนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นจดหมาย เรียนเชิญค่ะ ให้ไปตรวจนะคะ อันแรกเลยนะคะ เป็นการตรวจ mammography นั่นเองนะคะ คือการตรวจคัดกรองของตัวมะเร็งเต้านมนั่นเองนะคะ คือเขาก็จะให้เราไปตรวจนะคะ เขาก็จะมีบอกวันบอกอะไรเรียบร้อยเลยนะคะว่า ให้เราไปตรวจวันไหนยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็ให้ โทรศัพท์ไปแจ้งนะคะ ให้เปลี่ยนวัน แต่ว่าเขาก็จะมีวันกำหนดมาให้เลยนะคะ อันนี้นะคือเราก็ต้องไปตรวจตามกำหนดนะคะ เพราะว่าที่นี่มีบริการไม่ไม่ได้มีสวัสดิการนะคะ ให้ตรวจฟรีนะจ๊ะ ก็ใครได้จดหมายมาก็ต้องไปนะคะ อันที่สองค่ะมาในวันถัดไปเลยนะคะพอครบห้าสิบนี่นะจดหมายมาใหญ่เลยนะคะ อันที่สองเป็นการตรวจคัดกรองเหมือนกันนะคะ แต่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ อันนี้ คือว่าอันนี้เนี่ยเขาจะมีบอกเลยนะคะว่าให้เราจดหมายฉบับนี้นะคะ ไปที่ร้านขายยาใกล้บ้านนะคะ เราก็ไปขอตัวนี้ค่ะหงไปขอมาแล้วได้ตัวนี้มานะคะ เป็นตัว tester นะคะ มันจะเป็นหลอด ให้ทำการเก็บ ตัวอย่างอุจจาระของเราน้องอึของเรานะคะ ทำการแต่ผมยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะรอก่อนนะ มันจะเป็นหลอดประมาณนี้เนาะ มันมีน้ำข้างในเป็นแล้วค่อยออกมานี้เขาบอกว่าอธิบายแบบนี้นะคะ เอ่ออึออกมาปุ๊บใส่ไว้ในถาดหรือ somewhere something the paper เนาะ ก็นี้ดึงออกมาเนาะ จิ้ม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 อย่างนี้ตุกไปตุกมาอย่างนี้นะคะ แล้วใส่กลับเข้าไป <laughs> เรานี้ไปให้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านศูนย์ใดๆก็ตามที่รับนะคะเขาจะมีข้อมูลแจ้งในเอกสารนะคะ ให้เราไปให้นะคะเขาก็จะเทสมาแล้วก็ส่งผลกลับมาให้ทางไปรษณีย์นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าพอเราเก็บเสร็จแล้ว แล้วไม่ยังไม่ว่างไปเขาบอกให้ใส่ตู้เย็นได้ภายในสองวันนะคะ แล้วก็ไป ยื่นทางโรงพยาบาลได้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นสวัสดิการนะคะของไทยอิตาลีที่เขามีให้สำหรับคนเริ่มจะสูงอายุแล้วยังเนอะแค่ห้าสิบเองอายุเข้าห้าสิบนะคะเขาก็จะมี จดหมายนี้มาให้แล้วก็เราก็ไปตรวจกันนะคะ เป็นผู้หญิงก็จะมีเพิ่มเติมก็คือมีแมมโมแกรมนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีไอตัวมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะคะที่เราต้องไปตรวจกันนะคะ นี่แหละค่ะเป็นข้อมูลมาอัปเดตให้เพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหงอีกแล้วนะคะ ใน HongDiary นะคะ วันนี้นะคะหงจะมาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังสำหรับปีใหม่นะคะ ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก เนอะ